เราจะรักฮิปฮอปมากขนาดไหนนะครับ แต่อย่าลืมความเป็นอีสานบ้านเกิดเรานะครับผม รักคนอีสานทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแดงไทย อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับคุณโอรสานิติการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายขายและการตลาด UD Town ที่ถ่ายรูปเลยเลย
เอาล่ะนะคะตอนนี้ผู้บริหารของเราเนี่ยก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วกันนะคะที่สำคัญค่ะนะคะย้ำเลยนะคะความมันตรงนี้ยังไม่จบเท่านี้นะคะขอย้ำนะคะค่ำคืนนี้เท่าไหร่นะคะสงกรานต์ปีนี้จริงๆนะคะคุณพิเศษจริงๆนะคะเอาล่ะ
ขอบคุณครับยังไงฝากด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ติดตามชมผลงานเขาได้ผ่านทาง YouTube
ค่ะ
Facebook นะครับยังไงผมอยากขอเสียงปรบมือให้กับ King No Cow และ บี ที ยู ครับจังหวัดอุดรธานีของเราเลยเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นเอ้ย ไหวเปล่าเนี่ย ไหวเปล่าเนี่ย ไหวป่ะพี่
ไหว
เออ
ไหวนี่รู้สึกว่าจะเบามากเลยค่ะเอาล่ะด้านหน้าค่ะวัยรุ่นวัยทีนโอ้โหนะคะเยอะเลยเยอะเลยแต่ละคนที่ความพร้อม
ถูกต้องและโอ้โหนี่ผมเห็นเสื้อเขาไซส์เยอะเลยใครใส่เสื้อเบอร์
เออ เออ
L ยกมือหน่อย ใครใส่เสื้อเบอร์ L ผู้ชายผู้ชายเบอร์ L ป่ะ
เบอร์ L
เบอร์ L ป่ะ ถ้าผมถ้าผมจะมีเสื้อมาแลกกับคุณเนี่ยพร้อมลายเซ็น
เออ
เอาป่ะเอาป่ะ
เอาว่า
เอาเอาไหม
เอา
เอาหรือไม่เอาอะดีๆ
เอา
เอานะฮะเอาแต่ตอนนี้
เอา ค่ะ
ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
เออนะคะ
เออ
แต่ว่านะคะก่อนที่จะไปพบคอนเสิร์ตเนี่ยเรามีอีกหนึ่งโชว์
ครับผม
เอ๊ยังไงคะอาจารย์บอม
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ถ้าผมพูดไปนี่
ค่ะ
รู้กันอย่างแน่นอน
ค่ะ
ก่อนอื่นที่ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนดีกว่านะครับขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยเบลจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ ขอบคุณบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดค่ะ
ขอบคุณไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับผม
ขอบคุณนะคะวิทยาลัยสังคมวิทยาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกและปริญญาบัณฑิต